ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่ที่ฟาร์มนะครับ มื้อนี้อยู่ที่ฟาร์มอยู่ หลังจากที่ <laughs> เมื่อคืนนะครับ ได้อบไก่ เขาก็กลับบ้านเบิดแล้วครับ ตอนนี้ยังมีคนหลงเหลืออยู่คนหนึ่ง เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ผู้ใดเบิ่ง เอา ผมสิพาไปเบิ่ง คุ้นหน้าอยู่ดอก เบิ่ง <laughs> เขากลับเฮือนกลับซานเบิดแล้วครับ ยังอยู่ผู้เดียว <laughs> ยังอยู่เด้อ จั่งใดคือบ่กลับเฮือนกลับซองเขา
เมือบ่ได้
เขาเมือบ่แล้ว คือบ่เมือนำเขา
เมือบ่ได้
เป็นหยัง
กุญแจรถ
<laughs> นอนเฝ้ารถเบิดคืนเลยครับเมื่อคืนนี่ เอ้า หาบ่พ้อกุญแจรถ เอาย่างไปไสเนี่ย เอา
ไสก็นั่งอยู่แต่นำหมู่นี่ล่ะ
<laughs> เฮ็ดอิหยังให้แต่เขาหัวเนาะเจ้านี่
เฮ็ดแนวหยังวะ
โอ้ เมื่อคืนก็หาซอยได้ครับเมื่อคืนนี่ หาเมื่อคืนนั่น หาตั้งแต่ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มครึ่งกลับฮอดเฮือน หาชั่วโมงครึ่ง หาเมื่อคืนนั่น
จูดสวนหาเลย
หาคน หาคนนะครับ หา เบิ่งพ้อบ่ เอามื้อนี้
โอ้ย เบิดมื้อครับมื้อนี้ เขาว่าเจ้าเห็นนั่นจะตั๋วข่อยนี่ เอา
เห็นอยู่ไสอยู่นี่ บ่เห็น
เสื่องไว้คักๆ นี่ เอา บ่อยากให้ข่อยไปเฮือนนี่ เอา
โอ้ย
อี
พ้อแล้วบ่กุญแจ
บ่ เมื่อย
เอากินข้าวซะก่อน
หิวข้าวก่อน
เอาได้หยังแหน่มื้อนี้ เอามีกะเพรา มีต้ม มีหยังอะ
ต้มแซ่บกระดูกหมู
แซ่บบ่
บ่ฮู้
อ่ะ กินข้าวซะก่อน
นอนคือเบิ่งไทม์ไลน์ข่อยไปนี่เนาะ มันก็ย่างไปไสก็ย่างไปแต่นี่ แม่นบ่ล่ะ หรือบักตุ้ยมันเอายางหุ้มไปอ่อยไฟบ่
<laughs>
แกอ่อยไฟ มันอ่อยไฟได้อยู่เด้ยางหุ้มมันน่ะ
ได้อยู่ มันก็สิเฮ็ดกันปานนั้นอยู่ซั่นบ่ เจ้าไปด่ามันหลายบ่
หามันหลายบ่วะ
หาแต่ 6 7 โมงเลยครับนี่ นี่จักโมงนี่ 10 โมงเหรอ
10 โมงจะครึ่งอะ
เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดตกน้ำ แต่ผมว่าเพิ่นวางหลง บัดนี้ก็บ่หาญบอกหมู่ อยากอายหมู่ ก็ไปหาหม่องเจ้าของวางไว้นะ
<laughs> ว่าเจ้าเสื่องข่อยเลยบ่อยากให้เมือเลย
คันว่าบ่พ้อมื้อนี้ก็นอนเฝ้ารถอีก บ่ต้องไปไสกันดอกมื้อนี้
หาจักคนสิพ้อ
<laughs>
นี่ตกสาว บ่ได้ไปหั่นนะเนาะ
ตกสา
ย่างไปตัวเปล่า
สิสูบซาออกเลยเนี่ย
ทอง 50 ตังค์นะครับ
แม่น
ผู้ใดมี ET 200 ก็มาบริจาคกันเด้อ
มันยังใช้ได้อยู่บ่ ยังใช้ได้อยู่บ่
หาตัว
นี่ครับ กะเพราครับผม ขึ้นเบิ่ง
กินข้าวแล้วสินั่งสมาธิทางไหนครับ จับยามสามตา
โอ้ย ครับ พอแล้วครับ เอ้ย กุญแจรถเนาะ พอแล้ว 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 บ่ทำท่าดอก พอแล้ว โอ้ ใส่เหรอ มันไปตกจังได๋ มันตกหม่องทางบ่แม่นทางย่างนะ
นี่ครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย
โอ้ พอแล้ว พอแล้ว ใจได้เมือแล้ว
มาแล้ว เมือได้เมือแล้ว ได้เมือ
เออ 2-3 พันได้ครับนี่ 4,000 5,000 ก็มี มีชิปอยู่ตัวเนาะ อันนี้ เออ ขึ้นทะล็อกขึ้นไป อ้าว ให้พ่อได้เมือเฮือนแล้วครับ
สาธุ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับผม ไปแล้วครับผม ได้เมือละ
ได้เมือแล้ว